สวัสดีครับแฟนเพจอาบิขือและเพื่อนๆวันนี้มา ทำส้มตำครับใส่ปูสด นี่ครับ อันดับแรกใส่กระเทียมครับ ใส่พริกครับผม ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ตำครับ ใส่ น้ำตาลก่อนครับอย่าให้มันกระเด็นนี่ครับใส่เผื่อไว้ก่อน ทำอย่างเดียวครับให้แหลกครับ ได้ที่แล้วครับ นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงนัวครับ กระจอมครับ หอมๆครับกระจอมครับ เอาเป็นตอนนะครับ ใส่เป็นตอนนะครับไว้ฉีกด้วย นี่ น้ำลงไปครับ อืมนี่ครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ใส่ไปให้หมด ใส่น้ำตาลเพิ่มครับ มะนาวครับ
เกือบเสร็จแล้วเดี๋ยว
บีบไปเลยนะครับ ใส่สองลูกก่อนนะครับมะนาว ตามต่อครับ ชิมครับ อืม สุดยอด ใส่น้ำตาลหน่อยครับ
อย่าเพิ่งไปเด้อกินกับข้าวก่อนกินข้าวลงตื่น
ต่อไปครับ มะละกอ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ
ไม่มาก
ช็อตเด็ดครับ คือปูครับ นี่ครับสดๆครับใส่ไปเลยครับ
แม่กินก่อนนะมันเดี๋ยว
ต่อไปมะเขือเทศครับ ไม่ต้องไปใส่เม็ดมันครับ ไม่มีใครกิน ทิ้งไป นี่ครับตำครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จครับตักใส่จาน แต่เหลือช็อตเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อความมันของส้มตำครับ ถั่วครับผมโรยถั่วลงไป ครับ เสร็จครับพร้อมเสิร์ฟครับ